ไอดอลสาวญี่ปุ่น หากให้นิยามที่พอเข้าใจได้ง่ายๆ ก็คือศิลปินในวงการบันเทิงที่มีภาพลักษณ์ที่สดใส บริสุทธิ์ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ทำให้มีกรอบมากมายที่ถูกจำกัดไว้จากต้นสังกัด รวมถึงกรอบสังคมที่สร้างบรรทัดฐานขึ้นมาว่าพวกเธอควรจะเป็นแบบนั้นแบบนี้ และเป็นตัวอย่างที่ดีของสังคม เบื้องหน้าที่ดูสนุกสนาน มีความสุข รอยยิ้มที่มอบให้แก่ผู้ชม ความสดใสที่มอบให้กับเหล่าแฟนคลับ แต่ใครจะรู้บ้างว่าภายใต้รอยยิ้มเหล่านั้น ย่อมมีอีกด้านที่พวกเขาต้องเก็บงำเอาไว้ หลายๆประสบการณ์ที่เหล่าไอดอลญี่ปุ่นต้องพบเจอ ซึ่งเรื่องเหล่านั้นมันไม่ได้สวยงามแบบที่เราเห็น วิดีโอนี้เราจะพาเพื่อนๆไปพบกับ แปดด้านมืดของวงการไอดอลสาวญี่ปุ่น บอกลาเลิกขาดบุหรี่ บุคลิกดีขึ้นเปลี่ยนคุณเป็นคนใหม่ คนรอบข้างไม่รำคาญ คลิกลิงก์ใต้คลิปเพื่อแอดไลน์เข้ามาดูรีวิว มาจากช่องนี้มีโปรโมชั่นพิเศษ หนึ่ง การถูกคาดหวังและความกดดันในหลายๆเรื่อง ไอดอลนั้นถูกตั้งความคาดหวังที่จะต้องรักษามาตรฐานที่สูงเอาไว้ให้ได้ โดยจะต้องสร้างบุคลิกที่ดูอ่อนเยาว์ ไร้เดียงสา ใสซื่อบริสุทธิ์ มีความสามารถที่เต้นได้อย่างดี และไม่อาจทำผิดพลาดใดๆ หากมีความผิดพลาดขึ้นมาจะต้องได้รับแรงกดดันจากสังคม เหล่าแฟนคลับ และกลุ่มที่ไม่ชอบไอดอลเป็นทุนเดิม ทำให้พวกเขาเหล่านั้นต้องรักษามาตรฐานเรื่องความประพฤติ ความสามารถ น้ำหนัก รูปร่าง ซึ่งถ้าหากไม่เป็นอย่างที่หลายๆคนหวัง ก็จะต้องเจอกับคำติติ่ง คำด่าทอ คำสาปแช่ง ที่บางครั้งมันอาจจะดูรุนแรงเกินจะรับไหว และกระทบจิตใจได้ในระยะยาว และด้วยความคาดหวังของสังคม ที่กำหนดให้ไอดอลจะต้องเป็นบุคคลที่เป็นตัวอย่างที่ดีตามกรอบที่สร้างขึ้น ทำให้ไอดอลหลายๆคนมีภาวะความเครียดสะสม และมีอาการซึมเศร้าตามไปด้วย สอง ห้ามมีสัมพันธ์ฉันชู้สาว หากไปยุ่งเกี่ยวกับความรักแล้ว ก็จะส่งผลกระทบถึงอาชีพไปด้วย คือหนึ่งกฎเหล็กของวงการไอดอลญี่ปุ่น ที่มีการบอกเล่าจากอดีตไอดอลที่เคยเป็นสมาชิกของวงใหญ่ๆ แม้ในบางสังกัด สัญญาจะไม่ได้ระบุเป็นลายลักษณ์อักษรไว้ว่าห้ามมีแฟน แต่คนที่เข้าวงการนี้ย่อมรู้ดีว่าการมีแฟนหรือความสัมพันธ์ที่ดูออกนอกหน้านั้น ย่อมมีผลเสียกับตัวเอง ซึ่งสิ่งนั้นมักจะมีการพูดถึงในแง่ลบ และทำให้กระแสความนิยมตกลงเป็นอย่างมาก มีข่าวของไอดอลสาวมินามิมิเนกิชิ อดีตสมาชิกของวง akb48 โดนหนังสือพิมพ์ลงข่าวว่าแอบไปหาเพื่อนชายคนหนึ่ง ทำให้เธอถูกต้นสังกัดลดฐานะเหลือแค่นักร้องฝึกหัด เธอออกมาขอโทษผ่านวิดีโอของเธอ ซึ่งในวิดีโอนั้นเป็นการขอโทษทั้งน้ำตา และขอร้องให้แฟนๆยกโทษให้ รวมถึงบอกว่าไม่อยากออกจากวง akb48 ซึ่งการขอโทษครั้งนี้ เธอได้โกนผมให้เห็นว่าเธอสำนึกผิด เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ทำให้เห็นว่าการมีแฟนหรือมีความสัมพันธ์ที่เป็นที่น่าสงสัย ส่งผลกระทบต่อไอดอลมากเพียงใด สาม งานหนักแต่เงินน้อย ย้อนไปในช่วงยุค เจ็ดสิบ รายได้ของเหล่าไอดอลเป็นระบบเงินเดือน ไม่ว่ารายได้จากการขายซีดีหรือคอนเสิร์ตจะมากน้อยเพียงใด มันคือรายได้ของบริษัทแบบเต็มๆ ทำให้ชีวิตไอดอลในช่วงนั้นค่อนข้างที่จะยากลำบาก เนื่องจากเงินเดือนที่น้อยนิด ทำให้หลายๆคนต้องหางานพิเศษทำเมื่อเวลาว่าง แต่แน่นอนว่าด้วยคิวงานที่แน่น บวกกับกิจกรรมอื่นๆ ทำให้พวกเธอแทบจะต้องใช้วันทั้งวันในการทำงาน เพื่อให้ได้เงินมาใช้ในชีวิตประจำวัน แต่ในปัจจุบันระบบการจ่ายเงินของบริษัทก็เริ่มเปลี่ยนไป โดยจะมีเงินเดือนและบวกกับส่วนแบ่งอื่นๆ ตามที่ต้นสังกัดได้กำหนดเอาไว้ แน่นอนว่าชื่อเสียงที่โด่งดังก็ทำให้ได้ค่าตอบแทนที่มากตามไปด้วย แต่สำหรับไอดอลที่ไม่ใช่ตัวท็อปหรืออันดับล่างๆที่คนส่วนน้อยรู้จัก หรือในช่วงแรกเริ่มของชีวิตไอดอล เงินค่าตอบแทนจะน้อยมาก โดยเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่น เยน ซึ่งเป็นไปได้ยากมากต่อการดำรงชีพ หากเทียบกับค่าครองชีพที่สูงของญี่ปุ่น มีสมาชิกรายหนึ่งของวงไอดอลที่มีชื่อว่าเอโนฮะเกิร์ลส์ ฆ่าตัวตายหลังจากเข้าวงได้สองปี ครอบครัวของสมาชิกคนดังกล่าว เรียกร้องให้ต้นสังกัดชี้แจงข้อเท็จจริงในการทำงานในฐานะไอดอล โดยระบุว่าการทำงานครั้งหนึ่ง ไอดอลต้องทำงานติดต่อกันถึง สิบ ชั่วโมง และแทบจะไม่มีวันหยุดพัก โดยเวลาพักผ่อนที่น้อย บวกกับความกดดันต่างๆ อาจทำให้เธอต้องจบชีวิตลง สี่ มีการแข่งขันสูง akb48 เป็นไอดอลหญิงที่มีชื่อเสียงโด่งดังของญี่ปุ่น มีสมาชิกนับร้อยคน หนึ่งในอดีตสมาชิกยุคทอง ชิโนดะมาริโกะ เคยบอกในรายการทีวีช่องหนึ่งว่า ช่วงที่เธอดังมากๆนั้น ปีหนึ่งได้หยุดแค่เพียง สาม วัน ในขณะที่สมาชิกที่ไม่ค่อยได้รับความนิยม มีงานเพียงอาทิตย์ละ หนึ่งถึงสอง วัน เป็นเส้นทางที่ต้องแข่งขันกับตัวเอง คนรอบข้าง ทุกคนต่างก็อยากจะได้รับความนิยม จึงต้องพยายามอย่างมาก เพื่อให้ตัวเองติดอันดับต้นๆ ซึ่งการเป็นที่นิยมนั้นจะตามมาด้วยชื่อเสียงและเงินทองที่เพิ่มขึ้นตามลำดับ ทำให้แต่ละคนต้องฝึกซ้อมเพิ่มขึ้น หาหนทางโปรโมตตัวเอง ปรับเปลี่ยนบุคลิกหลายๆอย่างเพื่อให้แฟนคลับชอบ รวมถึงการปรับเปลี่ยนนิสัยที่อาจจะต้องทำให้พวกเธอไม่เป็นตัวของตัวเองอีกด้วย ห้า มีการกลั่นแกล้งกัน อย่างที่เราได้บอกไปแล้วว่า ในวงการนี้มีการแข่งขันที่สูง ทำให้มีปัญหาเรื่องการกลั่นแกล้งตามมา ซึ่งมันก็เหมือนกับอาชีพอื่นๆ ที่คนทำงานที่เดียวกัน ย่อมมักจะมีคนไม่ถูกกันอยู่เสมอ แต่ในวงการไอดอลมีการพูดนินทาลับหลัง ว่ากันต่อหน้า ยิ่งมีการแข่งขันสูง ยิ่งมีเรื่องของศักดิ์ศรีและความอิจฉาเข้ามาเกี่ยวข้อง แม้ว่าเบื้องหน้าอาจจะดูเหมือนไม่มีอะไรที่น่าสงสัยก็ตาม เหล่าอดีตไอดอลที่จบการศึกษาไปแล้ว ได้ออกมาเล่าประสบการณ์ว่า การกลั่นแกล้งมีหลายระดับ ตั้งแต่การแบ่งพรรคแบ่งพวก บีบให้ไปนั่งกินข้าวคนเดียว เวลาไปออกรายการก็ไม่คุยด้วย ใส่เสื้อซ้ำก็โดนจิกกัด โดนปล่อยข่าวว่าทำศัลยกรรม แรงหน่อยก็เมาว่าขายตัว หรือไม่ก็ใช้เต้าไต่ในวงการเพื่อความก้าวหน้า และอดีตไอดอลหลายๆคนที่จบการศึกษาหรือลาออกไปนั้น แม้ว่าจะมีเหตุผลที่น่าฟังแค่ไหนก็ตาม ก็มักจะมีเหตุผลที่เก็บงำเอาไว้ และไม่ได้บอกออกสื่อณเวลานั้น ซึ่งเหตุผลหลักๆก็คือการกลั่นแกล้งและไม่ชอบหน้าของคนในวงนั่นเอง หก อาจจะต้องเจอกับแฟนคลับโรคจิต เหล่าแฟนคลับที่อยู่เบื้องหน้าดูเหมือนว่าจะชื่นชมไอดอล แต่ลึกๆภายในใจ แฟนคลับบางคนอาจจะมีอาการทางจิต คลั่งไคล้จนเกินเหตุ รวมถึงแสดงความหื่นกระหาย แสดงความเป็นเจ้าของ และมีหลายๆโอกาสที่แฟนคลับเหล่านี้ แฝงตัวเข้ามาเพื่อใกล้ชิดกับไอดอล ซึ่งมีทั้งการสะกดรอยตาม การทำร้ายร่างกาย คุกคามความเป็นส่วนตัว กระบวนการทำให้เด็กหญิงกลายเป็นไอดอล มันนำไปสู่การกลายเป็นสิ่งของ ที่เหล่าโอตะหรือแฟนคลับที่สามารถจับต้องได้ รวมไปถึงสร้างความรู้สึกให้เหล่าโอตะได้รู้สึกถึงความเป็นเจ้าของ ซึ่งเหตุผลเหล่านี้สืบเนื่องมาจากกระบวนการต่างๆ ที่เหล่าโอตะได้มีส่วนสร้างความสำเร็จให้แก่ไอดอล ลงทุนซื้อสินค้า ลงทุนโหวต ซื้อของขวัญให้เหล่าไอดอล ล้วนเป็นตัวจุดประกายให้บางคนกระทำพฤติกรรมที่คุกคาม สะกดรอยตามจนนำไปสู่การใช้ความรุนแรง หลายๆ ครั้งที่ต้นสังกัดของบางวงต้องออกแถลงการเตือนโอตะ ไม่ให้ทำพฤติกรรมสุดโต่งหลายประการ เช่นอย่าวิ่งไล่ตามรถของไอดอล อย่ากระโดดกอดหรือพุ่งเข้าใส่ไอดอล รวมถึงอย่าใช้ปืนอัดลมยิงเจ้าหน้าที่ของวง ซึ่งพยายามจัดระเบียบในงานอีเวนต์ต่างๆด้วย เจ็ด มียากูซ่าอยู่เบื้องหลัง สมัยที่ไอดอลเฟื่องฟูใหม่ๆ ยากูซ่าจะให้พ่อเหลารับบทไปหาเด็กสาวที่มีแวว หรือต้องการไอดอลมาเซ็นสัญญา โดยเสนอให้ออกทีวีเมื่อมีโอกาส หรือเรียกง่ายๆว่าใช้เส้นนั่นเอง ใครที่มีงานจนโด่งดังก็โชคดีไป แต่ใครที่ไม่ดังไม่เป็นที่รู้จัก สุดท้ายก็ต้องไปทำงานตามคลับตามบาร์ หรือถูกบังคับให้ขายบริการ หนังสือของบรรณาธิการนิตยสารญี่ปุ่น โชเฮซากาคุระ รวมถึงบทความในนิตยสารรายสัปดาห์ ชูกันชินโช อ้างว่าเบื้องลึกในแวดวงไอดอลเกี่ยวข้องกับกลุ่มผู้มีอิทธิพล เช่นยาซูชิอากิโมโตะ ผู้ก่อตั้งและหุ้นส่วนของวงไอดอลชื่อดัง มีความสัมพันธ์เชิงธุรกิจกับกลุ่มยากุซ่าในญี่ปุ่น ซึ่งยากุซ่าเหล่านั้นมีความเกี่ยวข้องกับหญิงค้าบริการ แม้ว่าเหล่ายากุซ่าจะช่วยธุรกิจให้ราบรื่นในหลายๆด้าน แต่ก็ต้องยอมรับว่าเบื้องลึกเบื้องหลังนั้น ธุรกิจของยากุซ่าก็มาจากความเดือดร้อนของหลายๆคน แปด จูเนียร์ไอดอล พวกเธอคือไอดอลรุ่นเล็กที่มีอายุประมาณ สิบสองถึงสิบห้า ปี แต่ไม่ได้หมายความว่าเด็กๆทุกคนที่ถ่ายแบบออกผลงานประเภท photobook จะเป็นจูเนียร์ไอดอลไปทั้งหมด จูเนียร์ไอดอลในที่นี้หมายถึงเด็กๆที่ออกผลงานในลักษณะกราเวียไอดอล ด้วยผลงานประเภทถ่ายภาพชุดว่ายน้ำ ชุดนักเรียน ชุดกีฬา และคอสเพลย์ต่างๆ แม้ว่ามันไม่ได้หวือหวาถึงระดับกราเวียไอดอลรุ่นโต แต่ก็ต้องยอมรับว่าไอดอลรุ่นเล็กไม่ได้ขายความน่ารักเพียงอย่างเดียว ภาพน่ารักในชุดว่ายน้ำของเด็กสาว สิบสามถึงสิบสี่ ปี อาจจะไม่ใช่เรื่องแปลกในวงการบันเทิงญี่ปุ่น แต่มันเป็นสิ่งที่หลายๆคนตั้งคำถามว่าเหตุใดสังคมที่พัฒนาแล้วอย่างญี่ปุ่น จึงอนุญาตให้มีการเอาเด็กสาวที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะมาถ่ายแบบวับๆแวมๆแบบนั้น งานอีเวนต์ต่างๆเต็มไปด้วยภาพที่ไม่งาม หนุ่มใหญ่จำนวนมากยืนชมการแสดงของผู้หญิงตัวเล็กๆ หรือภาพงานจับมือที่เด็กๆจะต้องสัมผัสกับแฟนๆที่อายุคราวพ่อซึ่งจ่ายเงินกันคนละ สามพัน เยนเพื่อได้จับมือกับพวกเธอคนละหนึ่งนาที สิ่งที่เลวร้ายอีกอย่างก็คือพ่อแม่ของเด็กๆเหล่านั้นล้วนยินยอมให้ลูกๆมาทำงานในลักษณะนี้ ภาพของจูเนียร์ไอดอลถูกมองในแง่ลบจากสังคมญี่ปุ่นมากขึ้น มีจูเนียร์ไอดอลบางคนได้ก้าวเข้าสู่วงการบันเทิงกระแสหลัก แต่ก็มีอีกด้านหนึ่ง หลายคนกลับหางานได้ยากมากเมื่อโตเป็นสาว เพราะตอนนี้ภาพพจน์ของจูเนียร์ไอดอลตกต่ำถึงขีดสุด โดยหญิงสาวจำนวนไม่น้อยที่เคยเป็นจูเนียร์ไอดอลกลับต้องหันไปเล่นหนัง เอ วี เมื่ออายุถึงเกณฑ์ และทั้งหมดนี้ก็คืออีกแง่มุมของไอดอลสาวญี่ปุ่น ภายใต้รอยยิ้มที่มอบให้เหล่าแฟนคลับ ใครจะรู้ว่าไอดอลสาวญี่ปุ่นผ่านอะไรมาบ้าง ซึ่งมันยากที่จะคาดเดาว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปในอนาคต แม้ปัญหาเหล่านี้ยังไม่ได้รับการแก้ไข แต่อย่างน้อยเมื่อมีคนรู้ ก็มีคนพยายามผลักดันให้มันเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้น แม้ว่ามันจะเป็นไปอย่างช้าๆก็ตาม หากเพื่อนๆชอบหรือถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราหาสิ่งที่น่าสนใจมาเล่าต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ